สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาชม เมื่อหลังจากขุดสระเสร็จแล้วนะครับ ก็บริเวณรอบๆสระและ ได้ปลูกต้นไม้อะไรไปบ้างแล้วนะครับ มาติดตามกันได้เลยครับ
และนี่ก็เมื่อขุดสระเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะพามาชมกันนะครับ ว่ารอบๆนี้ได้ทำการปลูกต้นไม้อะไรไปบ้างแล้วหว่านเมล็ดอะไรไปบ้างนะครับ นี่เราก็จะพามาชมนะครับ บรรยากาศวันนี้ดีมากครับผม ไม่ค่อยมีแดดนะครับ แดดอ่อนๆนี่ก็จะเป็นกะลาปะพฤกษ์นะครับ ซึ่งเพาะเมล็ดเองนะครับ อันนี้ก็ยอดน่าจะหักไปนะครับ เห็นกันไหมครับ ยอดน่าจะหักแล้วก็เริ่มแตกยอดใหม่มาแล้วครับ กะลาปะพฤกษ์ อันนี้ก็จะเป็น เมล็ดที่พ่อของแฟนส่งมาให้จากเพชรบูรณ์นะครับ ก็จะหว่านรอบๆนี่นะครับ อันนี้ก็จะมี6ต้นได้มั้งครับ ต้นกะลาปะพฤกษ์นะครับ ดอกคล้ายๆ ชัยพฤกษ์นะครับ นี่นะครับ อันนี้เพาะเมล็ดเองนะครับ นี่ก็จะเป็นสระซึ่งรอน้ำฝนก็ ฝนไม่ค่อยจะตกด้วยนะครับ สระลูกนี้ก็กว้าง12นะครับ ยาว103เมตรนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ วันนี้ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นคลองของหมู่บ้านนะครับ ก็ หน้าแล้งก็จะแล้งจริงนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูนะครับ อันนี้ก็ได้น้ำฝนมาบ้างแล้วนะครับ ก็น้ำเต็มสระเมื่อไหร่เราก็จะสูบน้ำในคลองนี้นะครับ เข้ามาใส่ในสระของเรานะครับผม นี่ก็จะเป็นป้ายของโครงการ1ตำบล1กลุ่มทฤษฎีใหม่นะครับ เดิมก็จะเป็น พื้นที่นาอย่างรอบๆนี้นะครับ เป็นนาของแม่นะครับ รอบๆนี้ก็เป็นนาของแม่แล้วก็ ขอแม่เข้าร่วมโครงการ3ไร่นะครับ นี่นะครับสระ กว้าง12ยาว103เมตรนะครับ นี่ก็จะเป็น เมล็ดปอเทืองต้นปอเทืองนะครับ ที่เราได้ทำการหว่านไว้ขอบนะครับ ก็ขึ้นได้เยอะแล้วนะครับ เห็นกันไหมครับ นี่นะครับ เราก็ได้ทำการหว่าน บางๆนะครับ เพราะก่อนหน้านี้แล้งก็กลัวว่าจะไม่ขึ้นนะครับ แต่ฝนตกมาหน่อยหนึ่งก็เริ่มงอกเริ่มอะไรแล้วนะครับ รอบๆนี้ เมื่อขุดเสร็จแล้ว 2-3 วันก็ได้
นำกล้วยน้ำว้ามาปลูกนะครับ
อันนี้ก็จะเป็น อินทนิลนะครับ โอ้โห พรุนมากเลยครับใบ โดนแมลง เดี๋ยววันนี้ก็จะทำการหว่านเพิ่มเติมนะครับ เพราะฝนเริ่มตกแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นดินปนทรายด้วยนะครับ นี่ครับปอเทือง หว่านได้ประมาณ10 กว่าวันนะครับ เริ่มขึ้นเริ่มงอกแล้วนะครับ นี่ครับหว่านเฉพาะขอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ร่องที่รถวิ่งก็ไม่ได้หว่านนะครับ ก็เพราะกลัว ไปเหยียบก็จะเสียดายนะครับ นี่ครับเขียวเต็มเลยครับปอเทือง ตรงข้ามนู้นก็จะเป็นไร่อินทผลัมของเพื่อนบ้านนะครับ เดี๋ยวเดินไปทางนู้นจะ ถ่ายให้ชมนะครับ อันนี้ก็ปอเทือง กันดิน ไหลลงไปในสระด้วย แล้วก็เพื่อบำรุงดินด้วยนะครับ แล้วก็จะมี เมล็ดถั่วพร้าแล้วก็ถั่วเขียวนะครับ จะมา หว่านกันในวันนี้นะครับ ก็ ฝนจะได้ตกแล้วก็จะได้งอกได้ทันนะครับ นี่นะครับฟางห่มดิน ก็ช่วยได้อย่างดีเลยนะครับ ควบคุมความชื้นของดินนะครับ กล้วยของเราก็เริ่ม ตั้งต้นได้แล้วนะครับ3 ไร่นี้ก็จะต้องมีการแบ่งพื้นที่ทำนาด้วยนะครับ ก็จะเป็นล็อกนี้นะครับ เป็นพื้นที่ทำนาของเรา เกษตรผสมผสานนะครับ นี่เราก็ ทยอยปลูกนะครับ นี่ครับปอเทืองขึ้น เพียบเลยครับ นี่ก็จะเป็นถนน ที่เข้านานะครับ กล้วยของเรากำลังฟื้นแล้วนะครับ นี่ก็เป็นอินทนิลอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็จะมี3สีนะครับที่สั่งในเฟซมาก็จะมีสีม่วง สีชมพู แล้วก็ สีอะไรอีกอย่างหนึ่งก็ จำไม่ได้แล้วนะครับ นี่ก็เป็นมะม่วงนะครับ เป็นพี่ ที่ทำงานของแฟนนะครับ เขาให้มานะครับ น่าจะเป็นแก้วขมิ้นหรืออะไรเนี่ยนะครับ อันนี้น้าก็ น่าจะเอาฟักทองมาหยอดไว้นะครับ เนี่ยครับ แต่ละหลุม นี่ก็จะเป็นไผ่ปักกิ่งนะครับ ซื้อจากในเฟซมาของ คนวังทองนะครับ จังหวัดพิษณุโลก เป็นไผ่ปักกิ่งนะครับ200 บาท แต่ก็ ซื้อมา3กออันนี้เพิ่งปลูกได้ไปกอหนึ่ง ก็เดี๋ยวเหลืออีก2กอก็กำลังหาตำแหน่งลงอยู่นะครับ ก็จะต้องคิดก่อนนะครับ ไม่งั้นก็ มาลื้อทีหลังก็เสียดายนะครับ สะเดานี้ก็ผม เจอต้นที่หลังบ้านพอดีก็ล้อมมาปลูกนะครับ เริ่มแตกยอดแล้วนะครับ ล้อมมา2ต้นนะครับ ตรงนู้นก็อีกต้นหนึ่งนะครับ คาดว่า ข้างล่างนี้ก็จะปลูกเป็นไม้ มะฮอกกานีนะครับ เนี่ยนะครับ จะปลูกริมๆตลอดริมนี้นะครับ แล้วก็ยาวไปถึงนู่นนะครับ เป็นมะฮอกกานีไม้เศรษฐกิจนะครับ ก็ค่อนข้างโตไวนะครับ ที่ ศึกษาดูใน YouTube มานะครับ โตไวเนื้อไม้สวยนะครับ เป็นไม้ของต่างประเทศนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น มะขามเปรี้ยวนะครับ เป็นมะขามบ้านนี่แหละครับ นี่เดี๋ยวเราจะไปทำการหว่าน เมล็ดก่อนนะครับ ยังไงฝากติดตามคอยดูผลงาน และในอนาคตด้วยนะครับ ว่าต้นไม้ในส่วนนี้จะเป็นยังไง นะครับ อันนี้เราก็ได้ทำการขุดหลุมเพื่อที่จะเตรียมหยอดเมล็ด ถั่วพร้านะครับ แต่ละหลุมก็จะห่างกันประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ หัวสระนะครับ มาถึงท้ายสระนะครับ นี้ แค่จะถึงท้ายสระแล้วเราก็ จะไปอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ หยอดเมล็ดมานะครับ เมล็ดจะอยู่ในกระถางสีขาวๆนู่นนะครับ อันนี้ก็ได้ทำการฝังท่อไว้นะครับ เมื่อ ขุดสระนะครับ เพื่อที่จะ เมื่อน้ำในนานี้เยอะนะครับ เราก็จะทำการปล่อยน้ำในนานะครับ มาใส่ในสระนะครับ ท่อนี้ก็ขนาด 5 นิ้วนะครับผม และอันนี้ก็เป็น ไร่อินทผลัมของเพื่อนบ้านนะครับ ก็เริ่มออกลูกแล้วนะครับ เห็นว่าปลูกได้ประมาณ2 ปีนะครับ นี่ข้างหลังพื้นที่นาของแม่นะครับ รอบๆนี้นะครับ ก็ถ้าข้าวเหลืองเมื่อไหร่ก็คาดว่าน่าจะสวยอยู่นะครับ เดี๋ยวยังไงถ้า ต้นปอเทืองโตแล้วแล้วก็ ข้าว รวงข้าวออกเหลืองแล้วนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ และนี่เราก็ทำการขุดหลุม เรียบร้อยนะครับสองฝั่ง แต่ละหลุมเมตรหนึ่งนะครับ นี่นะครับเมล็ดของเรา เมล็ดถั่วพร้านะครับ ตอนนี้เราก็ หยอดเมล็ดถั่วนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ พามาชมส่วนแรกของเรานะครับ ก็เพิ่งเริ่มได้ปีหนึ่งนะครับ เดิมพื้นที่ตรงนี้ก็เป็น กอไผ่นะครับแล้วก็ใช้แมคโคร มารื้อออก แล้วก็ ดินตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับเราก็ได้ นำมะพร้าว น้ำหอม มาปลูกนะครับ แต่มะพร้าวนี่จะที่หลัง กอไผ่สังหมดนะครับ ตรงนั้นก็จะปลูกปี1 เดือนนะครับ นี่ก็หญ้าค่อนข้างที่จะงามนะครับอันนี้มะพร้าวก็เกือบปีได้แล้วนะครับ นี่นะครับมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ก็จะมีหลากหลายชนิดนะครับ มีน้อยหน่า พันธุ์ไฟเขียวเกษตร2นะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ปลูกผลไม้ พืช หลากหลายชนิดนะครับ นี่ก็จะเป็นหมักเม่านะครับ ซื้อมา4 ต้นนะครับเพิ่งปลูกได้น่าจะได้1 เดือนแล้วนะครับ ก็กำลังแตกใบอยู่นะครับ หญ้างามจริงๆนะครับ ดิน นี้เดี๋ยวจะมา นี่นะครับกำลังแตกนะครับ หมักเม่าภูคานนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นเถาหมามุ้ยนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการไถอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมะไฟ กำลังแตกงามๆเลยนะครับผม ซื้อมา4 ต้นนะครับ ก็ ปลูกหลากหลายนะครับตรงนี้ จะเห็นหญ้าค่อนข้างที่จะงามกว่าต้นไม้แล้วนะครับ นี้เราก็เวลาปลูกเราก็ก่อนหน้านี้ค่อนข้างที่จะแล้งนะครับเราก็ใช้ฟางเนี่ยนะครับ มา คุม เป็นสแลนบังแดดให้ต้นไม้หน่อยนะครับ เพราะกลัวว่าใบจะไหม้ ทำให้ต้นไม้ตายได้นะครับ แดดค่อนข้างแรงนะครับ เราก็จะประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็ฝนก็ เริ่มมาแล้วนะครับ นี้ก็จะเป็น มะแขวนนะครับสั่งซื้อจากในเน็ตมาก็เริ่มแตกยอดแล้วนะครับ ซื้อมา2 ต้นนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณ ข้างๆกำแพงของเพื่อนบ้านนะครับ แล้วก็ปลูกสลับกันไปนะครับ นี่หมากเมา นี่ก็เป็นน้อยหน่าที่แม่เพาะเมล็ดไว้นะครับ แล้วก็มาปลูกไว้ นี่นะครับ น่าจะ โตสุดแล้วครับต้นนี้ไม่ถึงปีนะครับ ก็ จะมีแมลงอะไรมากวนบ้างนะครับ นี่ก็เป็น มะเขือพวงนะครับ ไม่ได้ปลูกเองนะครับ อันนี้เป็น นกน่าจะมา ขี้ไว้นะครับ ก็ มาไล่นี้ทีไรก็จะได้เก็บ เอาไปให้พี่ทำกับข้าวนะครับ ปลอดสารพิษนะครับ งามๆนะครับ ก็บางทีก็มีเพื่อนบ้านอะไรมาเด็ดกิน แล้วก็ไม่ได้ห่วงนะครับผม งามจริงๆครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะทำการตัดไปให้พี่ทำกับข้าวนะครับ พุ่มใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ นี่เอามะพร้าวนะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูมะม่วงนะครับ ที่เราปลูกไว้ นี่ก็จะเป็นร่องมะม่วงนะครับ นี่ก็จะเป็นมะม่วง แก้วขมิ้นนะครับ มีหลากหลายชนิดนะครับ ผสมผสานไปนะครับ นี่ แล้วก็เราจะแซมด้วยดอกไม้ก็คือชบา ดอกแดงๆเลยนะครับ เพื่อที่จะดึงดูดให้ แมลงผึ้งอะไรเงี้ยมาผสมเกสร ให้เรานะครับ พืชผลทางการเกษตรนะครับ อันนี้ก็จะเป็น
ต้นกะลาปะพฤกษ์นะครับ
มี2ต้นนะครับ อันนี้ก็จะพามาดูต้นตาลนะครับ ก็อยู่ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ พร้อมกับกอไผ่ที่เราได้ทำการรื้อนะครับ แม่ก็ให้เอาไว้นะครับ แต่ใจผมก็อยากเอาออก แต่ไม่เป็นไรครับเพราะเราก็อาศัยร่มต้นตาลนะครับ ตอนนั้นไม่มีต้นไม้ใหญ่เลยนะครับ รอบๆนี้ นี่ก็จะเป็นร่องมะพร้าวนะครับ2ร่อง ก็ นี้ก็จะเป็น ยอดมะระนะครับ มะระขี้นก นี้ก็ขึ้นเองธรรมชาตินะครับ ไม่มีสารพิษนะครับ ก็ คนแถวนี้เขาก็มา เก็บ ยอด เก็บ ผลไปกินนะครับ นี่ก็เป็น น้อยหน่าฝ้ายเขียวเกษตร2นะครับ ก็ยังไม่มีลูกอะไรให้เราชิมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู อีกโซนหนึ่งนะครับ เป็น ไม้ไผ่สังหมนนะครับ แต่ จะเดินไปทางนี้นะครับ ก็จะมี นี่นะครับ มะขามเปรี้ยวยักษ์นะครับ ซื้อมา หลายต้นแต่ก็รอดไม่กี่ต้นนะครับ นี่ มะเขือพวง ขึ้นเองนะครับ ตรงนู้นก็มีนะครับ มาที่นี่ก็จะได้เก็บมะเขือพวง พืชผักอะไรกลับไปกินที่บ้านนะครับ อันนี้ก็มะรุมนะครับเพิ่งปลูกโตไวมากครับมะรุมเป็นไม้ตระกูลถั่วนะครับ นี้มะม่วง ข้างๆนี้ก็ให้พี่แถวบ้านนะครับ มาทำ ตะไคร้นะครับเพราะเราดูแลไม่ไหวก็ดีกว่าว่าปล่อย หญ้าขึ้นนะครับ ก็ให้ พี่มาปักตะไคร้เป็น ตะไคร้บ้านๆนี่ครับ เพื่อที่ จะเก็บใบไปขายนะครับ เห็นว่า เป็น สมุนไพรนะครับ อบแห้ง เดี๋ยวพามาดูต้นไม้มะขามยักษ์กันต่อนะครับ นี่ครับ หญ้าค่อนข้างที่จะรกเลยแล้วครับ ดินตรงนี้มันดีนะครับ นี่เดี๋ยวรถไถเขาก็จะมา ทำการไถอีกทีนึงนะครับ จะให้พี่เขา ทำ ตะไคร้อีก2ร่องนะครับ เพื่อที่ไม่ให้มีหญ้านะครับ เพราะดูแลคนเดียวก็ไม่ไหวนะครับ นี่นะครับ
ตะไคร้ตรงนี้ก็เพิ่งเริ่มปลูกนะครับ
เดี๋ยวอีกหน่อยก็เต็มพื้นที่ตรงนี้นะครับ ที่ไถไว้ นี่ก็เป็นกล้วยที่พ่อของแฟน ขุดมาให้นะครับ เป็นกล้วยจากน้ำหนาวนะครับ ก็มี2กอนะครับ แต่เสียดายวันนั้นลมแรงนะครับ ก็ โค่นนะครับ กำลังมี ลูกให้เรากินแล้วนะครับ โค่นเราก็ทำการตัดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูไผ่สังหมุนนะครับผม หมานอนอยู่หลายตัวเลยนะครับ นี่นะครับ ร่องนี้ก็จะมี ข่านะครับ ปลูกแซมขั้นกลาง กับน้อยหน่านะครับ ได้แต่เห่าครับไม่เป็นไร นี่ครับไผ่สังมน นี่ก็จะเป็น ไม้เศรษฐกิจนะครับ มีสักทอง นี้น่าจะสักทอง ประดู่ป่านะครับนี้ แล้วก็นี้จะเป็นกระพี้เขาควายนะครับ นี่ก็จะเป็นกระพี้เขาควาย ก็ผสมผสานกันนะครับ อันนี้ก็มะฮอกกานี ก็จะมีต้นจิกน้ำนะครับไว้ไปปลูกประดับสวน ที่มีสระนะครับ น้อยนา มีแมลงทับด้วยนะครับมากินยอด เพิ่งเคยเจอนะครับแมลงทับมากินไต่ยอด ไม้สักนะครับ ทุกทีจะเห็นอยู่ตามต้นมะขามเทศนะครับแต่นี้มาอยู่ที่ ต้นสัก สวยๆนะครับเมื่อก่อนเด็กๆก็ชอบ เก็บมาเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวจะปล่อยไปนะครับ ก็ อันนี้ก็รอรากเดิน ดีก่อนนะครับเพราะเราได้ทำการ เอา มาใส่ขยายถุงดำนะครับ ก็จะเอาดินในไร่นี้แหละครับ เพราะดินค่อนข้างที่จะงาม ทำให้ต้นไม้ฟื้นตัวได้ไวนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาไปปลูกอีกส่วนหนึ่งนะครับที่มีสระ พามาดู ไผ่สังมนกันต่อครับอันนี้ก็1 ปี 1 เดือนนะครับไผ่ แตกหน่ออะไรเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวปลายฝน เราก็จะทำการตัดแต่งกิ่งนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูกอที่งามที่สุดนะครับ อยู่กลางๆนะครับ มาจากกอนี้นะครับนี่นะครับ1 ปี 1 เดือนได้นะครับ มีหน่อรอบต้นเยอะเลยนะครับ นี่เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะครับใส่แค่ปุ๋ยขี้งัวอย่างเดียวนะครับไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ หน่อเพียบนะครับ ให้ดูปลายยอดนะครับ จะงามกลางๆครับแต่นี้ก็ จะโตช้าหน่อยเพราะดินตรงนี้เป็นดินถมด้วยนะครับทำให้ กอไผ่โตช้า ตามหลังนิดนึงนะครับพื้นที่ ปักตะไคร้ของ พี่แถวบ้านนะครับที่ให้เขาทำการปลูกตะไคร้นะครับ อีกหน่อยก็แตกใบ น่าจะงามสวยอยู่นะครับพื้นที่ตรงนี้ ยังไงก็ฝากติดตาม คอยดูกันตอนต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ